เฮียแล้วเนี่ย กราบสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมในช่อง Snowman Channel เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตเอ่อ ไอ ดี สายฟรีนะครับ แต่ก่อนไปรับชมอย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ จะพูดเร็วทำไมวันนี้หายใจเกือบไม่ทัน <laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สามของ ไอ ดี นี้แล้วนะครับ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ เพิ่งเปิดมาได้ประมาณสามวันนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ห้าสองหนึ่งนะครับ ผมก็ปั้นไปยาวๆเลยนะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อกิจกรรมขอพรปีใหม่นะ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็ทำให้ครบครับ ของรางวัลก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติการเติมบ้างนะครับ นี่นะครับ ศูนย์แบงค์นะ ยังไม่เคยเติมเลยนะทุกคน ก็เป็นสายฟรีครับ <laughs> สายฟรีก็คือไม่มีตังค์เติมนะครับ อืม ก็พลังรบก็อยู่ประมาณห้าหมื่นหกนะครับ ตอนนี้ กิวก็กิวใครไม่รู้ นี่นะ เปิดมาได้สามวัน ดูจากเอ่อ quest ของโซนิกก็รู้นะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดมาได้สามวัน โอเคครับ ดูดิ เพิ่งเปิดมาได้สามวัน แต่แม่งดูพลังดิทุกคน โอ้โห ที่หนึ่งแม่งสองแสนสองอะ อะไรกันครับเนี่ย มีปู่บอมด้วย คือแบบเซิร์ฟนี้คือแบบคนเติมหนักมากครับทุกคน เซิร์ฟหลักที่ผมเล่นก่อนหน้านี้คือเซิร์ฟห้าสองศูนย์คือเป็น ไอ ดี หลักของผมเลย ผมจะปั้นเป็น ไอ ดี หลัก พลังยังไม่พุ่งขนาดนี้ครับ แต่พอมาเซิร์ฟนี้โอ้โห เปิดมาได้สามวันแม่งดูพลังดิทุกคน <laughs> โอ้โห สองแสนแล้วอะ นี่สามวันนะ โอ้ เกินไป วันนี้ผมก็ยังเอ่อดันพลังไม่ได้สุดเลยนะ ยังไม่ได้ดันพลังให้สุดเลย
聞かれなかったからだ。
ก็ตัวละครก็มีเพิ่มมาใหม่สองตัวนะครับทุกคน สามตัว ราชาใต้ดินตัวหนึ่งเป็นตัวแจกอะ ผมก็สุ่มได้เอ่อโซอี้นะครับ โซอี้ร่างปีศาจ แล้วก็โบลอสร่างแรกนะครับ ของผมก็เป็นประมาณนี้นะ ไม่ดิ อ๋อมีคิงอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมสุ่มได้มานะ
うん。
นี่ก็จะเป็นโจซี่
向上だけでなく、
จริงๆมันมันชื่อโจเซ่ไม่ใช่เหรอทุกคนตัวเนี้ย
精神
ถ้าเป็นในเกมเขียนว่าโจซี่ ก็จะมีโจซี่โบลอนแล้วก็คิงนะครับที่ผมสุ่มได้มาเพิ่มเติมมานะจาก
刺激を与えてそのために。
จักรพรรดิเด็กอะนะ ถ้าไม่รวมราชาใต้ดินที่เขาแจกมาก็มีประมาณ เอ่อ Ssr ก็ หนึ่งสอง สามสี่ สี่ตัวนะครับ ถ้ารวมราชาใต้ดินก็เป็นห้าตัว ก็ผมก็ปั้นราชาใต้ดินนะครับ ก็ทีมของผมก็ประมาณนี้นะตอนนี้ครับทุกคน ก็จะจัดทีมแบบนี้ไปก่อน รอมีตัวดีๆค่อยเอาเข้าทีมนะ โอเคครับ
趣味でヒーローを。
อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ภารกิจไซตามะ ไม่มีอะไรมาก story ผมก็เปิดถึงหน้านี้แล้วนะ เอ่อ อยู่เซิร์ฟห้าสองหนึ่งนะครับ ใครอยากเล่นก็ตามมาได้นะทุกคน แนะนำผมได้นะครับ ผมก็ยังเล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ผมเพิ่งเล่นได้ไม่กี่วันนะ เซิร์ฟหลักที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือห้าสองศูนย์นะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับ ผมก็เล่นได้ประมาณ เก้าวันมั้ง เซิร์ฟหลัก <laughs> อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ login นะครับ สามวันนะทุกคน เพิ่งเปิดได้สามวันจริงๆ สามวันแต่แบบพลัง top แบบ โอ้โห สองแสนน่ะ เกินไป ใครจะไปทันวะอย่างนี้ <laughs> เซิร์ฟนี้แบบคนเติมหนักมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น quest นะ quest house เอ่อ เกอร์ผมก็เปิดได้ เพิ่ง เพิ่งเปิดได้กลุ่มที่สองเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน อันนี้ arena ผมก็อยู่อันดับที่ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ สู้ใครไม่ค่อยได้ครับ ตัวแบบ ตัวเราสุ่มได้ตัวไม่ค่อยดีนะทุกคน <laughs> โอเค มีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ quest รายวัน ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่าอันนี้แหละ <laughs> มันเกินไปอะครับ ที่หนึ่งแม่ แม่งแบบโอ้โห สองแสนนะทุกคน ผมอยู่อันดับที่สี่ร้อยอะครับ <laughs> top เซิร์ฟแบบ โอ้โห พลังแบบเวอร์มากเลยครับ เซิร์ฟเนี้ย สายเติมเยอะมากเลยเซิร์ฟนี้ ก็ประมาณนี้นะ top top เซิร์ฟ คือ top top สิบอะ เขามีปู่บอมแทบทุกคนน่ะ เนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงห้ามีปู่บอมหมดเลยครับ <laughs> สุดยอด สุดยอด ไปไวมากพลัง สามวันพลังลบ เอ่อ สองแสน <laughs> จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย
聞かれなか
โอเคครับทุกคน ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาอัปเดต เอ่อ วันแรกนะ สายฟรี ไม่ใช่วันแรกดิ สามวันละ <laughs> ก็เล่นมาได้สามวันแล้วนะทุกคน แล้วก็เล่นเราจะ เอ่อ เราจะปั้นไปเรื่อยๆนะ เราจะไม่ย่อท้อต่อพลังลบของคนอื่นครับ ถึงเขาจะไปเป็นล้าน เราจะอยู่หลักหมื่น เราก็จะปั้นต่อไปครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนครับ โอเคครับ แล้วผมจะมา เอ่อ ทำคลิปลงอัปเดต ไอ ดี นี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน วันนี้ก็แค่นี้นะครับทุกคนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ